ฝากหัวใจคิดถึงเจ้า ให้ว่าหัวพี่ว่าสนย้ำว่าบุญตะวันแดงคิดเอาแรงหัวคุณว่าพี่แสงต้องมีปรากฏเจ้าให้ได้ แต่เธอหัวใจ คิดถึงน้อง
นางเอกสาวปันปัญจริยา
บ่ต้องถามว่ารักด้วยเหตุผลใด รู้แต่ว่าใจมันให้เธอหมดแล้วก้าวผ่านกันไหมบ่ปีดกันจักแนวได้บอกแล้วว่าอยากไปใส่ใจ ตาแค่ยังนะประสาคำคนเว้า ความคิดเขาเอาต่างๆนานาเรื่องหอสองหอแล้วแต่ไผสิว่าบ่สำคัญอายสนสายตาใคร มอง ขอบคุณค่ะ มีอย่างข้องเก็บในใจเราผ่านมีอย่างข้องประคองกันเราผ่านความคิดอ่านคนมีทั่วทุกด้านทุกด้านเป็นหามไว้บ่ทันใจจะตั้งมีแต่หักเขาสาวไว้สิมองแนวใดอย่าสนใจแค่เจ้า เรื่องของสองเราอย่าเอาเข้ามาใส่ใจรักก็คือรัก ขอบพระคุณค่ะครูบี้ค่ะมีคนบอกว่าฝากบอกว่าครูบี้รัก
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณพี่น้องขอนแก่นสุขุสุขนกันแล้วกันครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่สหทุกทุกท่านกันแล้วกันครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาของลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วให้พี่น้องทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกันแล้วกันครับหวังว่าโอกาสหน้าฝ่าไม้ลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆชีวิตคงได้ย้อนรอยถอยหลังกลับมารับใส่พ่อแม่พี่น้องณสถานที่ตรงนี้อีกเทื่อนึงกันแล้วเด้อพี่น้อง มาแรกลูกหลานทำการแสดงอยู่ที่อำเภอภูเรือ แมนครับอยู่ภูเรือครับพ่อไก่พ่อไก่พี่น้องอย่าลืมน้ำใหม่แรกเช่น ร้องเรือครับ ถูกหวยเลยเบอร์มือสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมสามศูนย์กับสองหกบ๊ายบาย เอาเบอร์นี้ละเบอร์นี้ละเอาเบอร์นี้เบอร์นี้ อย่าลืมเด้อปล่อยเพลงกันนำตาออกมาเตยมาที่ยี่สิบหกสองหกนะพี่น้องสองหก
อาล่าแล้วนะจ้า ตอนนี้ก็ตีห้านะคะ เจ้าหน้าที่สั่งปิดนะคะสั่งเลิกแล้วค่ะ เอาบรรยากาศเก็บเวทีแล้วนะคะ อาลูกสาวยังไม่กลับเลย เมื่อคืนก็มีฝนลิ้นนะจ้า ว่านสิมัดฝนแล้วก็ว่ามันมัดฝน เอาเดี๋ยวผมทำงานก็ได้จ้าขอบคุณมากมายนะคะ คลิปหน้าพอกันไหมได้จ้า เอาคลิปหน้าพอกันไหมใครจะทำงานก็ได้จ้า ว่าสิเขาไปเก็บลังไว้ที่กะเพิ่นก็เก็บของมาราคาก็เลยบ่ได้ทายนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ